อะไรคุณไทยละ Yeah. โอ้ย raining ฝนตก เข้าในร่มทุกคน คุณพ่อจะคิดถึงไหมคะ เธอคิดถึงฉันไหม
ครับผม คิดถึงมาก Yum, man.
ได้อะไรคะคุณพ่อได้อะไรกิน
Burger.
เบอร์เกอร์ตั้งแต่เช้าเลย อร่อยไหมพี่จอน อร่อยไหมคุณไทยละ อร่อยไหมพี่ ของคุณแม่เป็นกาแฟแก้วเดียวนะคะ แก้วใหญ่มาก อันนี้ฉันคิดว่าชิปมันมี chicken salt พ่อลองชิมดู
ก็เอาไว้ผมเลยมัน ไว้หมด
คิดถึงไหมคะ
คิดถึงมากครับ
จริงเหรอพี่จุ๊บ
คิดถึงแล้ว
ดูดิ อ๋อคุณแม่ไปแม่
คิดถึงมากคุณแม่คิดถึงแล้ว
คุณแม่ไปเมืองไทยกับไทเลอร์สองคนนะคะงวดนี้ คุณพ่ออยู่ดูแลเด็กๆค่ะ อยู่ดูแลจอห์นนี่กับเอลลี่ค่ะ
ตอนเธอกลับมาเธอไม่รู้จักลูกเรานั้นน่าจะพร้อมเกิน
<laughs>
ที่เป็นกระดูก ใครจะทำอาหารให้เราไม่รู้
เอ้าก็เธอก็ไปล่าสัตว์สิไป หาสัตว์ให้ลูกกิน
ได้
อ๋อพี่ลีคิดถึงแม่ไหมเธอคิดถึงแม่ไหม
Yeah.
คิดถึงมากเลย ร้องไห้แล้วอย่าพาที่นะไม่ต้องพาที่เยอะ
We won't.
Be good ไม่ของไม่มีของฝากนะถ้าดื้อ
No, I'm good.
ไปโรงเรียนเลยกลับบ้านไปโรงเรียนเลย
ใช่เรายังมีเวลาพี่ผมพาเธอไปโรงเรียนได้
No,
ใช่ยังมีเวลา
no.
ไปกูไป ถึงพี่จอน
เนปทูนี เนโอเนปทูนี
เป็นเด็กดีโอเค โอเคจ้ะ เยอะ
Where are you going?
ลาปู่ไปซะแล้ว Say hi say bye to Pa.
Bye, Ellie. Guys, I'm going to. I'm out. I'm out. I won't do it.
Bye. Bye, Tyler.
Bye พี่อ๋อ love you.
I will see you for a whole 2.5 weeks. It's okay.
Oh, miss you guys. We'll miss you guys. Bye. Love you พ่อ
Love you.
Bye bye ค่ะ
Bye.
Bye.
เราจะไปกลับบ้าน
โอเคค่ะ Bye bye.
Bye, everybody.
ตื่นเต้นไหมคุณไทเลอร์
Yeah.
เรามีนัดเจอกับพี่สาวของคุณแม่นะคะ ที่เมืองไทยค่ะ พี่สาวของคุณแม่ก็จะมารอรับที่สนามบินนะคะ เราไม่ได้เจอกันประมาณน่าจะ 6-7 ปีแล้วค่ะ เพราะว่าเราหาวันกลับไม่ตรงกันสักทีเลยค่ะ เมื่อตอน 2020 พวกเราก็ตกลงกันนะคะ ว่าจะมาเจอกัน เด็กๆก็จะได้มาเจอคุณป้าด้วย แต่ว่าตอนนั้นก็เจอโควิดเข้าไปค่ะ ก็เลยยกเลิกแผน แล้วเราก็ไม่ได้ค่าตั๋วคืนด้วยนะคะ ตื่นเต้นไหม
Yep.
Hi Tyler.
Hey, Mum.
โอ้คุณไทเลอร์เราได้ที่นั่งติดหน้าต่างนะคะ
Ready at your station.
วันนี้คุณแม่กับไทเลอร์กำลังเดินทางกลับเมืองไทยกันนะคะ เรากลับเมืองไทยกันแค่2คนค่ะ มีไทเลอร์กับคุณแม่นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของไทเลอร์ที่ได้กลับมาเมืองไทยนะคะ หลังจากที่เราย้ายไปออสเตรเลียเมื่อปี 2013 ค่ะ เด็กๆเกิดที่เมืองไทยค่ะ เราย้ายไปออสเตรเลียตอน 2013 ค่ะ 10 ปีที่ผ่านมาเราก็พยายาม plan ที่จะกลับเมืองไทยด้วยกันนะคะ แต่ก็มีหลายเรื่องทำให้เราไม่สามารถกลับมาพร้อมกันได้นะคะ ทั้งเรื่องเงินแล้วก็เรื่องสุขภาพค่ะ เพราะว่าคุณพ่อ เป็นทั้งสโตรกนะคะ ต้องรักษาตัวนานมากค่ะ กว่าจะหาย ต้องทำกายภาพบำบัด เลยยกเลิกแผนการกลับเมืองไทยค่ะ ต่อมาคุณพ่อก็ต้องเข้ารับการผ่าตัด กระดูกทับเส้นนะคะ 3 ปีติดกันเลยค่ะ พี่จอนกับเอลลี่ก็เคยมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงคราวของไทเลอร์ที่จะมาบ้างค่ะ มาเมืองไทยครั้งนี้ พี่สาวของคุณแม่นะคะ กับพี่เขยฝรั่งของคุณแม่มาจากประเทศออสเตรียค่ะ เรามานัดเจอกันที่เมืองไทย แล้วก็จะมีทริปเที่ยวด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นคุณแม่ก็จะกลับบ้านไปหาคุณยายนะคะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่หายไปหลายวันไม่ได้ลงคลิปเลยค่ะ เพราะว่า <laughs> มัวแต่เที่ยวค่ะ ไม่มีเวลาลงคลิปเลยค่ะ เรา ไปหลายที่มากๆเลยนะคะ ไม่มีเวลาให้คุณแม่ได้ตัดต่อคลิปเลยค่ะ ช่วงนี้คุณแม่เริ่มมีเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเริ่ม ลงคลิปเรื่อยๆค่ะ ไทเลอร์ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ยิ่งช่วง take off กับ landing นะคะ ไทเลอร์เหงื่อออกมือมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่เข้าใจนะคะ เพราะว่าแม่ยังจำได้เลยค่ะ ครั้งแรกที่คุณแม่ขึ้นเครื่องบินครั้งแรก ไอตอนที่เรากำลังขึ้นแล้วก็กำลังลง มันจะรู้สึกแบบใจสั่นๆนะคะ มันเหมือนเรากลัวตกอะค่ะ คุณแม่เข้าใจความรู้สึกนี้ดีเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงกรุงเทพแล้วนะคะ ใช้เวลาในการบินประมาณ 9 ชั่วโมง 20 นาทีค่ะ แต่ว่าเรามาถึงสายประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะว่าที่ซิดนีย์ฝนตกนะคะ แล้วก็มันมี ที่รันเวย์นะคะ มันมีเครื่องอื่นกำลังขึ้นอยู่ค่ะ ก็เลยต่อแถวอยู่ สายประมาณ 30 นาทีค่ะ
Oh, it isn't the time.
No, we're about to die.
He's a good pilot. Very good pilot.
เย้ไทยแลนด์ ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองไทยแล้วนะคะ How you feel, Tyler?
Happy that I'm back after 11 years.
<laughs> เดี๋ยวจากนี้เราก็จะไป เอากระเป๋านะคะ หลานชายหลานชาย ป้ามารับหลานชาย ไม่ค่อยสูงเลย <laughs> ป้าของเธอเมาแล้วคุณไทยแล้ว <laughs> ไปแล้วขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนเลย โอเคไป เย้คุณไทยล่ะ ป้าก็กรุ้มกริ่มแล้วใช่ไหมป้า เราจะขึ้นรถแท็กซี่ ไปโรงแรมนะคุณไทเลอร์ ก็อายก็เขินนะ
สูงสูงกับป้าป้ามาแล้ว
ไทเลอร์ กำลังจะไปโรงแรมค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ เข้ามาในห้องแล้วค่ะ นี่นะคะ ห้อง พักของเราค่ะ มีสองเตียงค่ะทุกคน เตียงใหญ่ เตียงใหญ่หนึ่งเตียงค่ะ แล้วก็เตียงเล็กหนึ่งเตียงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างนอกนะคะ มี ข้างนอกก็จะเป็น สระว่ายน้ำนะคะ คุณไทเลอร์อยากว่ายน้ำไหมคุณไทเลอร์
Yeah.
อยากว่ายน้ำไหมอากาศร้อนๆแบบนี้ว่ายน้ำน่าจะสนุกค่ะ นี่ค่ะคุณไทเลอร์ แล้วก็นี่เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็โอเคนะคะ กระทัดรัดดีค่ะ ห้องอาบน้ำค่ะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไทเลอร์มาเล่นน้ำค่ะ มืดแล้วค่ะ แต่ว่าอากาศร้อนก็ยังเล่นน้ำได้นะคะ สระว่ายน้ำตอนกลางคืนค่ะ อากาศ เย็นสบายกว่าตอนกลางวันเยอะเลย เป็นไงบ้างคุณไทเลอร์สนุกไหมครับ
It's actually kind of cold.
หนาวเหรอ เธอหนาวเหรอ
Yeah, a little bit.
บ้าคุณไทยเหรอ ที่ออสเตรเลียมันหนาวมาก เธอยังเล่นน้ำได้ ตอนนี้เธอ
วันนี้เขาบอกว่าวันนี้เดี๋ยวให้ช่วยโทร confirm อีกทีนึง เขาบอกไม่เป็นไรพรุ่งนี้ได้
In Thai we so.
มีวิสกี้
Yes.
Yes.
Happy birthday. <laughs> Happy birthday to me. Happy birthday to me. <laughs> Yay. Woo.
ตอนนี้2 ทุ่มกว่าที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าที่ออสเตรเลีย ก็ประมาณเกือบจะเที่ยงคืนแล้วค่ะ คุณไทเลอร์ก็เลยรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ง่วงนอนมากๆค่ะตอนนี้ ตอนนี้เราก็กลับมาที่ห้องพักในโรงแรมแล้วนะคะ วันนี้เราไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ต่างคนต่างเหนื่อยค่ะ เพราะว่านั่งเครื่องบินมาไกลๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าพี่สาวของคุณแม่นะคะ นั่งมาจากออสเตรียค่ะ ก็ประมาณ 10 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ คุณแม่กับไทเลอร์ก็นั่งมาจากออสเตรเลียประมาณ 9 ชั่วโมง 20 นาทีค่ะ เราก็ต่างคนต่างแยกย้ายเข้าห้องกันค่ะตอนนี้ Night Tyler. Love you. Bye. Night night.